สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับน้ำมันหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สีมงคลวันนี้จะมีสีชมพู สีเขียวและสีส้ม เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลขสาม เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขห้า และเลขเก้า เมื่อจัดเป็นชุดสามตัวได้ดังนี้นะคะ สามหนึ่งสี่ สามหนึ่งห้า สามหนึ่งเก้า หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่เก้า สี่ห้าเก้า สี่ห้าสาม ห้าเก้าสาม ห้าเก้าหนึ่ง และเก้าสามสี่ เมื่อจัดเป็นชุดสองตัวได้ดังนี้นะคะ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สี่ห้า สี่เก้า และห้าเก้า อย่าลืมนะคะ มีเก้าก็ต้องมีหกด้วยนะคะ สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากเลขจากกุมารนะคะ ตาไข่ เลขธูปตาไข่ เลขล็อตประจำองค์กุมาร นอกจากนี้เลขที่บัตรคิวค่ะ ช่วงนี้ไปหาหมอ เลขที่บัตรคิวรอหมอ รอรับยา หรือถ้าไปฉีดวัคซีนนะคะ เลขที่บัตรคิวรอฉีดวัคซีน หรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารค่ะ หรือถ้าไม่ไปไหนเลยนะคะ เอ่อ เสริมดวงด้านโชคลาภ โอนเงินทำบุญให้กับโรงพยาบาลนะคะ สลิปเลขสลิปเงินทำบุญนะคะ สี่ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงของคนวันอาทิตย์ สองศูนย์แปดหนึ่งเก้า ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากเลขล็อตเลขเหรียญพระราหูนะคะ ถ้ามีบูชานะคะ หรือถ้าไปสักการะถึงที่เลขเซียมซีจากพระราหูคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันจันทร์ สองหนึ่งห้าแปดเจ็ด ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจากเลขสลิปเงินทำบุญต่างๆ บุญกฐินบุญผ้าป่า ทำบุญกับวัด ทำบุญกับโรงพยาบาล ทำบุญกับมูลนิธิต่างๆ เลขสลิปสี่ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณ วันนี้เดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ไปทำงาน ไปธุระนะคะ หรือถ้าอยู่กับบ้านนะเห็นข่าวเลขทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุ ลองเสี่ยงดูนะคะ อาจเป็นสื่อนำโชคของคุณค่ะ สำหรับเลข สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอังคาร หนึ่งหกห้าเก้าสาม ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆ สองขวบสามขวบกำลังพูดกำลังซน ถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ นอกจากนี้สองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ ก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันพุธกลางวันนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งเก้าสี่สามแปด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้อง เลขที่คุณอยู่อาศัย เลขที่ร้านค้า หรือสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ นอกจากนี้อ่ะก่อน ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงนะคะ อุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ หรือถ้าได้รับโชคลาภก้อนโตๆจากเลขที่บ้าน อย่าลืมทำบุญนะ ถวายสังฆทานให้ท่านเจ้าที่เจ้าทางท่านด้วย สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน เก้าหนึ่งเจ็ดสี่แปด ท่านที่เกิดในวันพฤหัส สื่อนำโชคจะมาจากความฝัน ช่วงนี้คนวันพฤหัสจะฝันแม่น ตีเลขจากความฝันนะ ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถ ฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย นะคะ หรือตีเลขจากความฝัน คุณมีโชคจากความฝันนะคะ คนวันพฤหัส นอกจากนี้นะคะ วันนี้มีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมา สองตัวท้าย สามตัวท้ายก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันพฤหัสนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งแปดสองห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อนำโชคจะมาจากอายุคนรักอายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคนที่คุณรักนะคะอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานนะคะนอกจากนี้เลขที่บ้านค่ะบ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้คือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์หนึ่งศูนย์หกสองห้า ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะสื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถนะรถที่คุณนั่งวันนี้นะคะถ้าคุณจำได้รถรับจ้างรถประจำทางรถส่วนตัวนะคะทะเบียนรถนะวันนี้นะคะนอกจากนี้สี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันเสาร์สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์หนึ่งสี่เจ็ดสองห้า วันนี้แม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดีกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันวันนี้กำหนดจิตเอาไว้เป็นหวยเลขหุ้นต่างๆเลขฮานอยสามฮานอยนะคะเลขลาวพัฒนานะคะหรือคุณจะเอาไปเสี่ยงหุ้นอะไรก็แล้วแต่ขอให้ปังขอให้เฮงขอให้รวยกันทุกคนนะคะพบกันใหม่ในวันอ้าเย็นนี้นะคะบ่ายๆนะประมาณบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมงนะคะคนทั้งสิบสองปีเกิดนะคะสิบสองปีนักษัตริย์นะคะตั้งแต่ปีชวดจนถึงปีกุลเราพบกันนะคะ ดวงใครดีมีโชคงวดวันที่สิบหกธันวานี้นะคะ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพจแม่มดหน่องฝากกดติดกดฝากกดกระดิ่งฝากกด แชร์นะคะฝากกดติดตามช่องแม่มดหน่องทีวีนี้ด้วยนะคะเวลาลงเลขลงอะไรที่เป็นประโยชน์นะคะจะได้ไม่พลาดนะคะเอาละปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ